สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับแม่กองค่ะท่านผู้ชมค่ะ และรอบนี้แม่กองเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเห็นกุมารน้อยมาบอกเลขอีกแล้วค่ะสามโตเพิ่นว่าค่ะ รอบนี้มาใหายสามโตเน้นๆค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปรับชมรับฟังความฝันของแม่กองสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเนเด้อค่ะเด้อค่ะ และตอนนี้เนาะค่ะ สาวหนิงก็ได้เดินทางมายังบ้านของแม่กองค่ะ และแม่กองเพิ่นก็ได้นั่งถ่าเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะกะไปรับชมรับฟังความฝันของแม่กองพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่กองสวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดี
ับ
กองสวัสดี
ครับคุณแม่กองครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ผมเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณแม่งวดที่ผ่านมาผิดพลาดทางเทคนิคเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ยเขามาสี่งวดซ้อนครับ เอฟ ซี เอากระผิดพลาดงวดหนึ่งครับงวดนี้ฝันเด็ดแห้งครับเนาะเว้าสู่ เอฟซี
ค่ะ
ฟังหนะครับ
ฝันเด็ดอยู่ฝันว่ากุมารมาอีกแล้วสามคนคือเก่า
ครับ ครับผม
เพิ่นก็มาง่ายตัวละแนวแม่บ่ได้ไปหน้าจักเที่ยเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็มาง่าย เพิ่นมีรถแม่ซื้อรถให้เพิ่น
ได้จักรยานเรียบร้อย
จักรยานก็มีรถ
ครับ
รถเบนซ์แม่ก็มีแม่ซื้อให้
โอ้ยครับสุดยอดเลยครับ
มีทั้งจักรยาน มีทั้งรถเบนซ์
ครับผม
เพิ่นอยากมาเพิ่นก็มา
ครับ
เพิ่นก็มาคือเพิ่นเคยมาน่ะก็มาเอิ้นคือกันนั่นล่ะ
ครับ
บาดนี้มาเพิ่นก็ว่ายายยายคือเพิ่นว่าน่ะโอ้ย
ครับผม
ในความฝันเนาะ
ครับ
ยายเพิ่นก็ว่ายายยายยายเพิ่นเอิ้นทั้งสามคนได้เที่ยวนี้
ครับ อืม
เพิ่นก็ว่าโอ้ย อันลูกข่อยมาอีกแล้วในความฝันบอกกับพ่อใหญ่เนาะในความฝันแม่นั่นว่า
ครับ ครับผม ครับคุณแม่
ลูกข่อยมาอีกแล้วได้เท้าก็เลยว่า
ครับ
ก็เลยออกมาหาเพิ่นบัดโอ้ยายเนาะบ่ไปหาผมจักเที่ยโอ้ยช่วงนี้แม่บ่ได้ไปละบ่ไปให้ไปหน้าลูกบ่พาไปแม่ก็เลยว่า
ครับ
บ่ได้ไปอีดีนั่นล่ะแม่ว่า
ครับผม
ก็บอกว่ากุมารเอ้ยเบิ่งให้เบิ่งผู้ให้แม่เด้อหญ้าได้หลายก็พากันนกให้แม่แน่ในป่ายางนั่นว่า
อืมครับผม
บาดเพิ่นว่าครับเพิ่นก็ว่าได้บัดนี้
ครับผม
ได้หยังมาตอนแม่เพิ่นว่าโอ้ยก็ได้เด็กนะมาตอนแม่เพิ่นว่า
อืมได้เลขคือเก่าเนาะครับเนาะ
ได้เด็กมาหาคือเก่าเพิ่นว่า
ครับผมครับผมเป็นเลขจักตัวเหรอครับคุณแม่สองตัวหรือสาม
เพิ่นมาเลขสามโตเพิ่นว่าตัวใดบอกแม่มาเบิ่ง
ครับ
ผู้หนึ่งเพิ่นก็ว่าหกเพิ่นว่าผู้หนึ่งนั่นว่าสี่
ครับ ครับ
ผู้หนึ่งนั่นว่าห้าสามคนได้ผู้ละโตมา
หกสี่ห้า
แม่น
สามคนเลยคนละตัวมาจับรวมใส่กันเอา
สามคนในคนละโตมา
อืม
เพิ่นก็เว้าเลียนแทนก็แทนก็แทนโอ้เลียนแถวเลียนแถวกันเว้า
เรียงแถว โอ้เรียงแถวกันเว้าเลย
นั่นเลียนแถวกันเว้า
ครับผม
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นแม่นอีหลีบ่ลูกหล่าแม่นเพิ่นว่า
ครับผม
ผู้ผู้ผู้แรกก็ว่าแม่นผู้สองก็ว่าแม่นเลขผมก็แม่นเพิ่นว่า
ผู้สามก็ว่าแม่นคือกันบ่ครับ
แม่นคือกัน
ครับผมนี่ล่ะลองเบิ่ง
ผมเรียกเลขมาคักๆเลยนี่ครับเพิ่นว่า
อืมครับ
บัดนี้เพิ่นก็คุยอยู่โดนเติบเนาะโอ้ยยายเนาะสุขภาพอันยายก็ไคแหน่กว่าแต่กี้แล้วตั่วเพิ่นว่า
ครับอืม
เออยายก็คือสิมีแรงกว่าแต่กี้เนาะ
ครับครับแม่นครับ
แม่นอยู่ยายก็แข็งแรงกว่าแต่กี้อยู่ล่ะลูกเอ้ยก็เลยว่า
ครับ
บ้านเพิ่นก็ว่าโอ้ยเนาะยายเอ้ยฝนก็ตกก็ดินขนาดเนาะเพิ่นว่า
ครับ
แม่ฝันเมื่อคืนนี้ก็นอนดีปานหยังหิวนอน
อืม ครับผม
บัดนี้ไปงานศพเขาหิวนอนบัดกันมานอนดีบัดนี้ฝันดีแรงบัดนี้ฝันว่ากุมารมาหานั่นล่ะ
ครับ อืมครับผมครับผม
เพิ่นก็มาบอกเลข
เลขสามตัวเนาะ
แม่น
สองตัวล่ะครับคุณแม่
สองโตนั่นบ่
มีบ่ครับ
เพิ่นว่าเที่ยวนี้เพิ่นให้ดอกสองโตเที่ยวรุ่นสิมาบอกอีกไปเบิ่งใหม่ก่อนเพิ่นว่า
ตัวใด บ่มีสองตัวเออคีรับเอาบ่เป็นหยังครับ
บ่ม
เอฟ ซี เนาะ
เออ
พารุ่นต่อไปครับสี่งวดซ้อนงวดที่ห้าหลุดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับเป็นเลขเป็นเลขที่สวยงามครับแม่กองสี่เฮ้ยหกสี่ห้าเนาะ
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวทีมงานบ่าวแอมเราทงสิจดไว้ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับจังไดอีกครับบาดนี้แม่กอง
ค่ะ บาดนี้แม่ก็นอนสะดุ้งขึ้นลูกเอ้ย
ครับผมเพิ่นบ่อยากได้หยังอีกตัวครับ
บาด บ่เพิ่นบ่อยากได้หยังเพิ่นพอเบิดแล้วแม่ให้เบิดแล้วรถเบนซ์รถจักรยานยางกระติกอิหยังแม่ให้เพิ่นเบิดแล้วน้ำดอกน้ำแดงก็ให้
พ่อเบิดแล้วโอ้ยครับ อืม อืม ครับผมครับผม ครับ
เพิ่นบ่รบกวนมีแต่เลขเพิ่นได้มายามใดเพิ่นมาบอกยามนั้น
นี่ละ เอาไปตัดเลนเอาเนาะครับเนาะ
ค่ะไปตัดเล่นเบิ่ง
ครับผม ครับโอ้ยกราบขอบพระคุณคุณแม่กองหลายๆครับที่ให้แนวทางดีๆเด็ดๆ
ค่ะ
เอฟ ซี ครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับกราบขอบพระคุณครับคุณแม่สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ะ ค่ะมันๆปังๆเด้อ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของแม่กองค่ะ เลขสามโตเนาะค่ะที่กุมารทองมาบอกเพิ่นค่ะ คือหกสี่ห้าหกสี่ห้างวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กองเนาะค่ะที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังให้มีโชคมีลาภนำกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดเลนเด้อค่ะ ตัดไปตัดมากลับหน้ากลับหลังก็อย่าลืมว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะ อาจสิเป็นเก้าสี่ห้าก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ